ล่ารักมาเฟียตอนที่2ลูกตาลเสียดายที่ก่อนกลับไม่ได้เจอกับซีเจ เพราะทันทีที่ออกจากห้องคนของซีเจก็ประกบซ้ายขวา พาเข้ามาที่รถแทบจะอุ้ม พอลูกตาลกลับมาถึงห้อง มะม่วงก็มาเคาะประตู ทันทีที่พวกเขาเจอกัน ก็โผล่เข้าหาและกอด เมื่อเห็นว่าเพื่อนไม่เป็นอะไร แต่มะม่วงดูแย่มาก แกไม่เป็นไรก็ดีแล้วฉันดีใจมากแกหายไปทั้งคืนเลยแกไปอยู่ไหนมาทำไมไม่กลับ ให้ฉันตอบข้อไหนก่อนล่ะ ข้อไหนก็ได้ คือฉัน มีเทพบุตรมาช่วยไว้เทพบุตรที่ไหนวะ ลูกตาลรีบบอกโดยไม่ปิดบังเพื่อนว่าเขาได้เจอมาเฟียจริงๆในคืนนั้นมีมาเฟียมาช่วยเขา ชื่อว่าซีเจ เป็นมาเฟีย ที่หล่อหล่อมาก เหมือนในนิยายเป๊ะๆยังกระถอดแบบกันมา ไม่ใช่หล่ออย่างเดียว ถามเขายังเก่ง มันอดไม่ได้ที่เขาจะนึกถึง นี่แกไปนอนบ้านมาเฟียมา ใช่ เขา ดูดีจริงๆนะแก เหมือนที่ฉันคิดไว้เลย สเปค เฮ้ยให้มันน้อยๆหน่อยนี่มันชีวิตจริงไม่ได้อิงนิยายเมื่อคืนเกือบตายไม่เห็นเหรอ ฉันรู้ แต่ว่าเขามาช่วยฉันเขาต้องคิดอะไรกับฉันบ้างแหละ เฮ้ยไอ้ตาลแกมั่วแล้ว มันแค่บังเอิญหรือเปล่าวะ แกจะบอกว่านี่มันชีวิตจริงไม่ใช่นิยายใช่ไหม เออ แกเจอเทพบุตรที่เป็นมาเฟีย ส่วนฉันเนี่ยสงสัยจะเจอจอมมารว่ะ คนละเรื่องกับแกเลย ไหนมันยังไงแกเล่ามาสิ ไม่มีอะไรมากหรอก ก็แค่เขาถูกยิงฉันช่วยไว้ก็แค่นั้นแหละ แล้วเขาไม่ดีตรงไหนล่ะ ไม่ดีทุกตรงปากก็เสีย ยโสสมัดเลยขนาดฉันช่วยเขาเนี่ยคำขอบคุณสักคำก็ไม่มี เอาน่าถือว่าแกได้ช่วยคนแล้วนี่ ทีนี้แกก็เลิกตามหามาเฟียอะไรของแกได้ละ เจอตัวแล้วนี่ ฉันอยากเจอกับเขาอีกสักครั้ง แกเลิกคิดได้เลย คนอย่างเขาอ่ะคงไม่มาชอบเราหรอก มันก็จริงอย่างที่แกว่า แต่ถ้าได้เจอมันก็น่าจะลองนี่หว่า อีตาล เออ ฉันก็คงไม่ได้เจอเขาแล้วล่ะ ยังโชคดีที่แกกลับมาก่อนไม่งั้นฉันคงบอกพี่ภูผาแน่ นี่แกบอกพี่ผาเหรอ ยังไม่ทันบอก ถ้าวันนี้ฉันไม่เห็นแกมันก็ไม่แน่ และนี่แกยังกลัวอยู่หรือเปล่าให้ฉันอยู่เป็นเพื่อนไหม ไม่ต้องหรอก ฉันโอเค แกกลับไปเถอะหน้าเหมือนคนไม่ได้นอนอ่ะ ก็ไม่ได้นอนนะสิห่วงแกใครจะหลับลงวะ งั้นแกก็รีบไปนอนเลย เมื่อมะม่วงกลับห้องไปแล้วลูกตาลอยู่คนเดียว ก็อดนึกถึงซีเจไม่ได้ ทำไมสมองถึงเลือกจำแต่ภาพของเขา ที่ตายสิ ทำไมฉันถึงลืมนายไม่ได้เนี่ย ลูกตาลบ่นกับตัวเอง แล้วล้มตัวลงนอนกับโซฟา แต่ยังไม่ทันหลับ มะม่วงก็พรวดพราดเข้ามาในห้อง ทำให้ลูกตาลถึงกับเด้งตัวลุกขึ้นนั่ง ก่อนที่จะจ้องหน้าเป็นไรไว้ม่วงเกิดอะไรขึ้น คือพี่แกโทรมาว่ะ พี่ภูผาโทรมา แล้วทำไมต้องวิ่งพรวดพราดเข้ามาฉันตกใจหมด ก็พี่ภูผา บอกว่ามีธุระด่วนจะคุยกับแกนี่ฉันก็เลย พรวดพราดเข้ามา อ่ะแกไปคุยเลย ลูกตาลรับสายของพี่ชาย มันแปลกมากที่พี่ชายของเขาพูดไม่เต็มเสียง น้ำเสียงดูรนๆบอกสั้นๆแค่เพียงว่าไม่ได้อยู่ที่บ้านไม่อยากให้เขากลับไปในตอนนี้ เพราะกลับไปพวกเขาก็ไม่ได้เจอกัน แล้วสายก็ถูกตัดไป ทำเอาลูกตาลรู้สึกไม่สบายใจเลย มีอะไรหรือเปล่าวะหรือว่าเกิดเรื่องขึ้นกับพี่ภูผา ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ พี่ภูผา พูดแปลกๆน้ำเสียงก็ดูแปลกๆดูรนๆว่ะ งั้น เราไปดูพี่ภูผากันไหมพี่เขาไม่อยู่บ้านนะสิ ฉันว่า พี่เขาคงไม่ทำงานนั่นแหละ งานอะไรวะแกยังบอกว่าแปลกๆอยู่เลยน่าจะไปดูซะหน่อยนะ แต่วันนี้ฉันไม่ไหวว่ะไว้พรุ่งนี้แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะไปเป็นเพื่อน แต่ว่าทำไมพี่แกไม่โทรเข้าเครื่องแกวะ ฉันทำโทรศัพท์หายก็เมื่อคืนนี้แหละกระเป๋าตังค์ด้วย ไม่น่าล่ะ พี่แกถึงโทรหาฉัน มันก็ดีแล้วไง แกว่าดีเหรอ เขาโทรหาแกไม่ติดแทนที่เขาจะถามแกสักคำว่าแกเป็นอะไรไหมทำไมถึงไม่รับสาย ลูกตาลหัวเราะเมื่อเห็นสีหน้าจริงจังของเพื่อน แกหัวเราะอะไรก็หัวเราะแกนั่นแหละ แกไม่คิดบ้างเหรอว่าพี่ภูผา อาจจะคุยกับแกก่อนที่จะคุยกับฉันก็ได้ เฮ้อ แกก็แถไปเรื่อย ฉันกลับห้องดีกว่า เดี๋ยวสิทีพูดอย่างเงี้ยเดินหนีชนะ ลูกตาลตะโกนไล่หลังมา แต่มะม่วงก็แซงทำเป็นไม่ได้ยิน ลูกตาล พยายาม จะเป็นพ่อสื่อให้เขากับภูผาให้ได้ เมื่อลูกตาลไม่มีโทรศัพท์ก็ต้องหาเครื่องใหม่มาทดแทน มันกลายเป็นปัจจัยที่5ที่เขาขาดไม่ได้ เขามาที่ห้างดังเพียงลำพัง รับเครื่องไหนดีคะ พนักงานสาวสวยเอ่ยขึ้นอย่างสุภาพ แต่เงินในมือของลูกตาล มีอันน้อยนิด ทำให้เขา ได้แต่ลังเล เชิญค่ะเอารุ่นไหนดีคะ เอารุ่นที่ถูกที่สุดนะครับ รุ่นนี้ค่ะ 3,000 3,000 เลยเหรอครับ ค่ะ งั้นขอผมเดินดูก่อนนะครับ ค่ะเชิญเลยค่ะ ลูกตาลถึงกับถอนหายใจแค่เงิน 3,000 เขายังไม่มีปัญญาซื้อ จริงๆอ่ะมันก็ซื้อได้แหละ แต่นั่นอ่ะมันเงินใช้ทั้งหมดของเดือนนี้ ถ้าหมดนี่ ก็ถือว่า ไม่มีแล้ว ลูกตาล พี่พันคำ มาทำอะไรที่นี่ ลูกตาลเจอรุ่นพี่ที่ชื่อพันคำดีใจที่ได้เจอเขาอีกครั้ง เพราะหลังจากเรียนจบพวกเขาก็แยกย้ายกันไปพันคำไปช่วยธุรกิจที่บ้าน อยู่แถวแถวทางภาคเหนือ มาทำอะไรไม่เห็นตอบพี่เลย ผมมาดูโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับ ดีเลย พี่ก็จะซื้อเหมือนกัน แล้วพี่ ตั้งใจมาซื้อโทรศัพท์เหมือนกันด้วยเหรอครับ ใช่ โชคดีจังพี่กำลังคิดถึงลูกตาลอยู่พอดี ถ้าอย่างนั้น เรามาเลิกด้วยกันนะ คืออะไรมากับพี่ พันคำจับมือลูกตาลไปเลือกดูโทรศัพท์ ลูกตาลลำบากใจมาก พันคำหยิบโทรศัพท์แต่ละชิ้นราคาหลักหมื่นทำให้เขาอยากจะเป็นลมซะตรงนั้น เอาเครื่องนี้นะครับ2 เครื่องเลย ลูกตาลแทบจะเป็นลม เมื่อพันคำพูดอย่างนั้น เป็นอะไรลูกตาลมือเย็นเชียว ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเหงื่อก็แตกด้วยพี่ว่าลูกตาลไปนั่งก่อนนะ ผมว่าเรื่องโทรศัพท์ผมไม่เอาแล้วดีกว่านะครับ ทำไมล่ะ คือผมไม่สะดวกนะครับ งั้นก็ได้ ลูกตาลนั่งรอพี่ก่อนนะ ครับ ลูกตาลถึงกับโล่งอกแล้วไปนั่งรอพันคำ และไม่คิดว่าพันคำจะซื้อโทรศัพท์ให้กับตัวเอง พี่ซื้อให้ พี่ ผมรับไม่ได้ครับ อย่าพูดแบบนี้กับพี่สิ พี่เสียใจนะ รับไปเถอะอย่าคิดมาก พี่พันคำ รับไปเถอะนะถือว่าพี่ขอร้อง ก็ได้ครับ เมื่อปฏิเสธไม่ได้ ลูกตาลจำต้องรับโทรศัพท์นั้นไว้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณอย่างเดียวไม่ได้ ต้องไปทานอาหารเป็นเพื่อนพี่ด้วย แต่ว่าผม มีธุระเหรอ แต่เราได้เจอกันแล้ว เสียดายนะ ก็ได้ครับ ความเกรงใจทำให้ลูกตาลไปทานข้าวกับพันคำ ทั้งสองคน ทานข้าวด้วยกัน ถึงไม่ใช่ครั้งแรก แต่มันก็รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกตลอด มันตื่นเต้น ในระหว่างพวกเขา ครั้งหนึ่งเกือบจะเป็นแฟนกันแล้ว แต่ก็เหมือนมีเส้นบางๆ มากั้นอยู่ คำว่ารุ่นพี่รุ่นน้อง มันทำให้ทั้งสองคนไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กัน เสียดายนะ ถ้าพี่ไม่ติดงานอ่ะ คงได้ไปส่งลูกตาลที่บ้าน ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่ได้สิ พี่อยากรู้ว่าลูกตาลอยู่ที่ไหน ไว้คราวหน้านะครับ นั่นสิ คงอีกนานเลยแหละ นี่พี่ประชุมเสร็จ ก็ต้องบินกลับเชียงใหม่เลย เหรอครับ เสียดายจัง นั่นสิ เอาอย่างนี้นะ ลูกตาล ให้เบอร์ไว้กับพี่ เดี๋ยวพี่จะโทรหา ลูกตาล ครับ ก็ได้ครับ ได้ มันน่าแปลกไหมล่ะ พวกเขาเรียนอยู่ด้วยกันตั้งนาน แต่ต่างฝ่ายต่างไม่มีเบอร์ของกันและกันเลย ทางซีเจกำลังนั่งขมวดคิ้วและมองของที่วางอยู่ตรงหน้า เมื่อเพื่อนรักนำมันกลับมาให้เขา อะไรของแกวะไอ้บรรพต ก็โทรศัพท์ แล้วก็กระเป๋าตังไง แกไม่รู้จักหรือไง ฉันรู้จัก แล้วแกเอามาให้ฉันทำไม นี่มันของหวานใจแกนะเว้ย ของหวานใจฉัน แน่ๆ ก็คนที่เมื่อคืนนี้แกพากลับมาด้วยไง ทำมันจำไม่ได้ ของลูกตาล นั่นแหละ โป๊ะเชะ แหม ที่ชื่อนะจำแม่นเชียวเพื่อนฉัน เหลวไหลหน้า ฉันกับลูกตาลไม่ได้เป็นอะไรกัน แล้วนี่ แกเอามาให้ฉันทำไม เอ้า ฉันก็มาให้แกไง จะได้เอาไปคืนลูกตาลเขา แกเก็บไว้เหอะ ฉันไม่รู้จะไปคืนที่ไหน โอ้บ้าไปแล้ว นี่แกไม่รู้ว่าลูกตาลอยู่ที่ไหน ถึงรู้ก็ไม่เกี่ยวกับฉัน แกไปตามหาแล้วไปคืนเองเถอะ ซีเจพูดอย่างไม่ใส่ใจนัก ทำให้บรรพตถึงกับส่ายหน้า แกนะแก เป็นคนอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ฟันแล้วทิ้ง ไม่สิ่งไม่เอา ไอ้บรรพต เออ ฉันขอโทษเพื่อน แหม ขนาดหน้าตาแบบนั้น แกยังทิ้งได้ลง เป็นฉันนะ ฉันเก็บเครื่องหิ้งไว้แล้ว หยุดพูดเรื่องนี้ได้แล้ว เอาเป็นว่า ของนี่ฉันจะเก็บไปแล้วกัน ทีนี้พอใจหรือยัง มันต้องอย่างนั้นสิวะซีเจ ถ้างั้น แกก็ไปไกลๆฉันได้แล้ว โอ้โห ทำเป็นโมโห อย่าให้ฉันรู้นะ ว่าแกแอบไปหาลูกตาลน่ะ ไอ้บรรพต ไปแล้วครับ ไปแล้ว เมื่อคล้อยหลังบรรพต ซีเจก็หยิบกระเป๋าตังค์ของลูกตาลขึ้นมา เปิดดู มีเงินอยู่ไม่กี่พัน แล้วก็บัตรประชาชน มันมีแค่นั้น ส่วนโทรศัพท์ มันก็ปลดล็อกแบบง่ายๆ ไม่ได้ตั้งรหัสผ่านอะไรเลย ทำให้เขารู้ การใช้ชีวิตของลูกตาลแบบคร่าวๆ จากภาพถ่ายในโทรศัพท์ อยู่แต่ในห้องอย่างนั้นเหรอ ใช้ชีวิตยังไงเนี่ย อยู่แต่ในห้อง ซีเจลืมตัว เขาเผยยิ้มออกมา แต่เมื่อสโนว์ ลูกน้องคนสนิทเดินมาตรงเขา เขาก็หยุดยิ้ม วางโทรศัพท์ลง มีอะไร คือคุณเอกราชถามเรื่องเมื่อคืนนี้ครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเจ้านาย ผมอธิบายไปเรียบร้อย เอกราชคือลุงที่เลี้ยงซีเจมา แล้วสอนซีเจทุกอย่าง กับวงการนี้ ไม่ใช่พ่อก็เหมือนพ่อ แล้วเขาว่าอะไรไหม ไม่ครับนาย แต่คงจะโกรธ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ช่างเขาเถอะ ผมว่าไม่แค่ช่างนะครับ คุณเอกราชน่าจะรู้เรื่องของคุณลูกตาลด้วย ทำยังไงก็ได้ อย่าให้ลูกตาลมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ผมเกรงว่ามันจะไม่ทันแล้วครับ คุณเอกราชคงไม่ปล่อยผ่านแน่ บาดชิบเลย ทำไมต้องอยากรู้ไปซะทุกเรื่อง สโนว์รู้สึกเห็นใจผู้เป็นเจ้านาย เป็นเพราะลุงของเขาต้องการให้ แต่งงานกับผู้หญิงที่เลือกให้เท่านั้น ทันทีที่ซีเจสนใจใคร คนคนนั้นก็จะหายสาบสูญ ไปจัดการตามนั้น เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็ช่างเขา ครับนาย สโนว์เดินออกมาสวนกับเพชรยาดา เธอมาราวกับรู้ ว่าเจ้านายของเขาไม่ได้ไปไหน ซีเจ คุณอยู่ด้วย คิดว่าจะไม่เจอคุณซะแล้ว เสียงของเธอตะโกนมาแต่ไกล ซีเจ ถึงกับขมวดคิ้ว ทำไมลูกน้องของเขาจึงปล่อยให้เธอเข้ามาได้ เธอเข้ามากอดเขา ราวกับเป็นคู่รัก ปล่อย ไม่ปล่อยค่ะ ยิ่งเธอกอดหน้าอกหน้าใจที่อวบอิ่ม มันก็ถูไถ ที่แขน พอแล้วยาดา เธอเป็นผู้หญิง หัดรักนวลสงวนตัวบ้างสิ ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คะ เราจะแต่งงานกันอยู่แล้ว ยาดาก็เป็นห่วงคุณเอง ยาดารักคุณนะคะ แต่ผมไม่ได้รักคุณ ปล่อย คำพูดอย่างไร้เยื่อใย ของซีเจ ทำให้เพชรยาดา ถึงกับหน้างอ เธออยากจะทำให้มากกว่านั้น แต่เธอไม่มีสิทธิ์ โกรธเขาเหรอ ยิ่งเป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางที่ผู้ชายคนนี้จะง้อเธอ พอรู้อยู่แก่ใจว่าเขาไม่ได้รัก เขาไม่เคยปิดบังความรู้สึกแสดงออกมาตรงๆ ทั้งการกระทำและคำพูด คุณไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ยาดาก็สบายใจ แค่เป็นห่วงก็ยังไม่ได้เลย ขอบคุณที่เป็นห่วง แต่ไม่จำเป็นต้องห่วง แล้วฉันก็อยากจะพัก เธอกลับไปได้แล้ว เมื่อออกปากไล่กันตรงๆอย่างนี้ เพชรยาดาก็ไม่อาจตื้ออยู่ได้ เมื่อเธอกลับไปแล้วซีเจสั่งลูกน้องทุกคน ห้ามให้เธอเข้ามาในบ้านนี้เด็ดขาด